6 ต้นไม้ที่นิยมนำมาปลูกในบ้านทำเป็นรั้วช่วยสร้างธรรมชาติ อยากมีรั้วต้นไม้สวยๆสำหรับบังลมบังแดดและบังสายตาจากคนภายนอก มาดู 6 ต้นไม้ปลูกแนวรั้วสำหรับสร้างรั้วต้นไม้สวยๆช่วยให้บ้านดูดีตั้งแต่ภายนอก หากเราพูดถึงรั้วบ้าน คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงรั้วเหล็ก หรือรั้วผนังปูนที่มีความแข็งแรงคงทน แต่วันนี้เราขอนำเสนอ 6 ต้นไม้เหมาะสำหรับปลูกแนวรั้วมานำเสนอกันสำหรับคนที่อยากมีรั้วต้นไม้สวยๆไว้รอบบ้านทำให้รู้สึกเป็นส่วนตัวอย่างแท้จริง มาดูกันว่ามีต้นอะไรกันบ้าง 1. ต้นไทรเกาหลี ต้นไทรเกาหลี ถือได้ว่าเป็นต้นไม้ที่นิยมนำมาปลูกริมรั้วกันเป็นจำนวนมาก ลักษณะเป็นไม้พุ่มทรงสูง แข็งแรง ทนทาน สีเขียวสด สามารถเติบโตในดินทั่วไปได้ดี ข้อดีของไทรเกาหลีคือ แทบจะไม่มีการผลัดใบ จึงหมดห่วงในเรื่องของการผลัดใบได้ 2. ต้นโมก ดอกของต้นโมกนั้นมีสีขาวสะอาด มีกลิ่นหอมสดชื่นตลอดทั้งวัน นอกจากจะทำให้สบายตาแล้ว ยังให้ความรู้สึกสบายใจอีกด้วย มีความเชื่อกันว่า หากปลูกต้นโมกเอาไว้ในบ้าน จะทำให้เกิดความบริสุทธิ์สะอาด มีแต่ความสุขกาย สุขใจ รอดพ้นจากสิ่งที่นำความทุกข์ร้อนมาสู่คนในครอบครัว 3. ต้นไผ่ ถือว่าเป็นพืชที่ดูแลง่าย ใบของไผ่จะบังแดดไม่ให้ส่องถึงพื้น ควรปลูกต้นไผ่ไว้ริมรั้วของบ้าน หรือบริเวณที่โล่งกว้าง ให้ต้นไผ่ได้แตกหน่อเจริญงอกงาม และควรปลูกไว้ทางทิศตะวันออก เพื่อให้ต้นไผ่ได้รับแสงแดดยามเช้า ซึ่งต้นไผ่นั้นมีหลายชนิด เชื่อกันว่าหากบ้านไหนปลูกไผ่สีสุกจะทำให้สมาชิกในครอบครัวประสบความสำเร็จ 4. ต้นแก้ว ถือว่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก มีดอกสีขาว และยังมีกลิ่นหอม ชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดี เชื่อกันว่าหากบ้านใดปลูกต้นแก้ว จะทำให้เป็นคนมีความเบิกบาน จิตใจบริสุทธิ์ เพราะแก้วคือความใสสะอาด ความสดใส และยังสามารถนำดอกแก้วไปใช้ในพิธีบูชาพระในพิธีทางศาสนาได้ 5. ต้นพลับพลึง ต้นพลับพลึงเป็นพืชล้มลุกหลายฤดู มีความอดทนสูง ชอบขึ้นในที่ดินชื้น สามารถทนในดินที่ไม่ค่อยระบายน้ำ หรือที่แห้งแล้งในบางช่วงได้ 6. ต้นเข็ม เชื่อกันว่าการปลูกต้นเข็มจะช่วยให้ความเป็นอยู่ที่ดี แก่ผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้าน ต้นเข็มชอบแดดจัดๆ หรือแสงแดดกลางแจ้ง ต้องการน้ำปริมาณปานกลาง แนะนำให้รดน้ำสัปดาห์ละ 3-5 ครั้ง ซึ่งถ้าหากเราต้องการปลูกระดับแนวรั้ว แนะนำให้ลงต้นเข็มติดกัน ให้โตในลักษณะจับกลุ่ม หากใครที่กำลังคิดหรือต้องการปลูกต้นไม้ริมรั้วเพื่อความสวยงาม และยังเป็นการช่วยพรางสายตา สร้างความเป็นส่วนตัวให้กับผู้อยู่อาศัย และยังให้ความร่มรื่นแก่บ้านของเราอีกด้วย ก็สามารถนำต้นไม้ 6 ชนิดที่เราแนะนำไปเลือกปลูกกันได้นะครับ